สุดท้ายนี้ครับขอเสียงปรบมือดังเป็นกำลังใจกับนักกีฬาทั้งสองทีม เอาละครับนี่ครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา
อ่าฮะ
การกีฬาย่อมมีวันจบสิ้นครับ
ครับผม
เรามาร่วมเป็นสักขีพยานครับในคู่ชิงชนะเลิศประจำปีนี้ครับในครั้งที่ยี่สิบ
อ่าฮะ
เอาละครับแน่นอนครับคุณบอล
ว่าไงจานัท
นี่ครับมาแชมป์มันถูกเปลี่ยนมือเปลี่ยนไปอีกแล้ว
แน่นอนอยู่แล้วแชมป์เก่าครับมาในปีที่แล้วอย่างเทม FC ปีนี้ไม่ได้หรือส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน
อ่า
เนื่องจากว่าปีนี้เป็นนักกีฬาในระบบเปิดสองตัวผู้เล่น
ถูกต้อง
ดีแล้วครับมาก็จะเขาเรียกว่าทรัพยากรค่อนข้างที่จะน้อย
ครับ
นี่แหละครับมาทำให้ครับแชมป์ในปีนี้ครับต้องมาท้าชิงกันครับ ทีมแรกครับมาจากนี่แหละครับชุมพร
อ่า
นี่แหละครับสจลูกเค และต้องมาเจอกับโอ้โหอีกหนึ่งทีมครับผู้ท้าชิงในวันนี้มาเป็นเขาเรียกว่าชุมพรผสมหน่อยๆนะ นี่แหละครับมานี่แหละครับหมูเถื่อน เอ็กซ์ พี บี เอาละครับดูว่า หนึ่งแสนบาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศ จะตกเป็นของใครเลยครับจานัทครับ
เอาละคิกออ
ปูน
ปูนปูนปูน
เอาละครับมากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งครับในนัดสุดท้ายของการแข่งขันในรายการด่านสวีสัมพันธ์
อ่าฮะ
ต่อต้านยาเสพติดครับมาครั้งที่ยี่สิบ
ครับผม
นี่แหละครับชิงเงินรางวัลครับแชมเปี้ยนเอาไปเลยครับมาสิบหมื่นสิบหมื่น
เท่าไหร่วะสิบหมื่นเนี่ย
หนึ่งแสนบาทไทย
โอ้โหอาด่านสวีสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติดครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปีนี้จะมีชื่อทีมใดจดลงไปในกินเนสบุ๊กเว้ยแต่ถ้าเชียร์ทางทีมงานของสจลูกเคล่ะ
ก็ต้องขาวๆสิวะ
หาละเวยละวาครับแต่ถ้าเชียร์ผู้บรรยายของเราสองคน
หอยอย่างเดียวเท่านั้น
อาอย่าไปกดนะหุยอีโมจิหัวใจ
ของนี่แหละครับหมูเถื่อนเจ้าแคมป์
ไอ้แคม
และจากนี้ครับแคมป์มาแล
เฮ้ ย้
วก็
แต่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 
ดาดา ฮัจจจจ
แต่
จาดาดาดา
แต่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 
จ จจ
แต่แต่มา
จ ว่ากระตุกหนวดนี่แหละครับสจลูกเคหรือเปล่า
เอาละเว้ยต้องมาดูครับเปิดก่อนแล้วมันจะได้ปูดหรือไม่
นี่แหละครับมาสำหรับทางฝั่งสจลูกเคมาที่ธีรศักดิ์หนักซักอ่าฮะ
ดูนะ คันฉันขอกินหอยแครงดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ต้มไม่ต้องลวกให้มันสุกมาก
เลือดซิบซิบ
เพราะฉันจะซดน้ำหอย เนี่ยเอาละครับออกความมากันไปไปกันต่อครับโยกมาจากวันนี้กระชากรากแล้วก็
ฮะ ปัง
เรียบ
เรียบ
ยังอยู่
เฮ้ย โอ้โหผู้รักษาประตูบังอามิล
ไอ้สัตว์มึงนอนรอเลยอ่ะ
โอ้โหนี่นะครับมามียานอย่างรู้
โอ้โหนี่ครับมาจะเข้าอิสลามแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
เปิดยาวๆมาที่ทางด้านนี่แล้วก็กรทวีศรีคงศรี
นี่แหละครับมาสีก็คงสีลูกนี้ฟาว
ใครที่ได้แชมป์เนี่ยมันก็ยังจดจำไปถึงปีหน้า
อ่าฮะ
และปีต่อๆไป
แล้วก็
แล้วใส่ขวา
นี่แหละครับจะแคมป์ครับมาเรียกว่าแคมป์สว่างแส
อันนี้
ง บอสวูดบอกว่า
บอกว่าไงวะ
ไอ้แคมป์ไอ้แคมป์กลับไปนะมึงซ้อมยิงอย่างเดียวเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เน่ครับมาแม่งดีชิบหายยกเว้นจบสกอร์
เอาละครับมาที่จีมิซุโน่ครับซีดานเทิร์นหลบมาตีบอลออกซ้ายครับมาที่โจโจ้ เจ เจ เอ็น แอล ธีรศักดิ์เงินบำรุงครับกัปตันทีมนี่แหละครับโจโจ้หนักซ้ายจ่ายเข้ามาที่จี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 
แล้วก็
ไม่ผ่านทางด้านแบงค์แบ็คควาย
และจากนี้ก็ยกชิชิเบาๆครับมาดูครับนี่แหละครับจะวิ่งแซงก็เจอโจโจ้
อ่ะบอกว่างวดนี้ยังไงสี่ก็ต้องมา
สุดท้าย
กูวิ่งสี่เต็ม
เฮ้ย
เฮ้ย
อามิน
เฮ้ย
อามิน
นี่แหละครับไม่ใช่กวินผมก็บินได้
นี่แหละครับใส่อาจีก็ต้องมีดีสิวะ
อันนี้แหละครับกิตติ
จะได้ไปด้วย
เอาละครับต้องมาดูแล้วออกมาเหลี่ยมนี้จีจี้
มิซูโน่
ใส่ซ้าย
หักขวา
ใส่ขวา
ดึงซ้าย
ไอ้เหี้ยไม่ไปได้ไงวะน่ะ
แล้วตรงนี้บอกดอกรองเท้าพังแล้ว
เอาละครับออกขวากระชากลามา
เฮ้ยจีจี้
เอาละครับเปิดมาตรงนี้แล้วก็
ยังไม่ผ่านนะบอลในแดนกลางครับจังหวะนี้ตัดบอลได้โตกลับมาไปแล้วเว้ยนี่แหละครับมาทีมเป็นของดีหมูเถื่อนพีบีไปปีนเกลียวปุกตีโว
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ยัง
เย้
ละทับ
ราชขึ้นมาออกไปทางซ้ายที่กอทวีทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันแล้วก็พับ
ทำไม่ทันทำอัพพับพับพับ
ยังเยอะ
ภาษาฟุตบอลเขาเรียกว่า
รออีกแล้วใช่ไหมคะครับนี่แหละครับมาดูอยู่จากที่ไหนครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์
โอเค
ซ้ายขวา
หลุดออกหลังใบครับมาด้วยความบักคั่งครับของแอนมาลุตธงชัยครับ
ครับ
แล้วจากนี้กลับมาที่ผู้รักษาประตูครับนี่แหละครับ
เอาละครับกลับมาที่เอ็ดมุนโดทวัชชัยสืบ
พัน
เดชพัน
นี่แหละครับจ้องจะสืบพันอย่างเดียวตอนนี้วันนี้หมูจะกินไอเคจริงหรือไม่
เหลือเชื่อ
แล้ววันนี้ไป
เฮ้ย แล้วก็
เฮ้ยธีรศักดิ์
ยืนบำรุง
นี่แหละครับหนักซ้ายกับซ้ายก่อยมาลูกนี้ครับมาบอลออกข้างไป
รออีกแล้วเหรอวะบอล
เนี่ยภาษาฟุตบอลเขาบอก
เวลาบาดเจ็บจะมีนาทีบาปหรือไม่ไหลมาทางด้านขวาขยับจุดจ้องแล้วก็ใส่ขวามาฉลับแพบพับหลุดออก
หลัง
ไป
และตรงนี้พสินครับ
เอาละครับขยับบอลกันมาใหม่ครับอยู่ในช่วงโค้งท้ายไหลมาตรงนี้ครับในกรอบเขตโทษครับลาจาไหลมาและเข้าขวาปัง
ปัง ปัง
ไขว้
ป้าปังโพ
แล้วก็
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้หนู
ซ้ายจ่ายกันมาใหม่ครับพื้นที่สวีเสียไม่ได้ก็สจบอกลุยกันหน่อยเอากันหน่อยแพ้ก็แพ้สมศักดิ์ศรีแต่วันนี้ยังไม่รู้ว่าจะแพ้หรือไม่เพราะตามหลังแค่ตรงเดียว
แล้วก็มัดไปโหลด
หมด
เว้ย
ล่า
การแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเสียแล้วณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ไต่จากนี้ปอ
นี่ก็ต่อจากนี้ไปอีกสิบห้านาทีครับ
ครับเรามาดูกันว่าครับสกอร์ตอนนี้เป็นยังไงคุณบอลอาร์ทีบีนะ
ขอบคุณบางถังมาก
นี่อันนี้คือเฟซจริงไม่ใช่อวตารนะ
เฟซจริงเว้ย
ไปกดติดตามได้
โอเค
นี่ครับว่าที่คุณพ่อแล้ว
แล้วจงนี้ชัยขวา
ถ้าเป็นรถถังลูกนี้นะ
อ่าฮะ
ยังไงก็หาย
หาหมายถึงหายเข้าไปในโก
หายไปในป่าปาล์มนั่นแหละ
โอ้โหไอ้ชัด
จี้
เอาละจีจีมิชโนของเดจากนครปฐมครับมายกยาวๆมาที่นี่แหละครับมนละกบลมนัดลูกละห้าพอ
โอ้โห
มาใส่ซ้าย
เอาละครับเดี๋ยวดูบางถังจะมีอัดฉีดบ้างหรือเปล่า
อีก
เอาละครับจังหวะนี้ครับเดี๋ยวมาดูครับวิ่งเข้ามาใส่ขวาเฮ้ย
ปัง เฮ้ย
ไปไหนวะน่ะ
เฮียเขาป่าปาไปแล้ว
อ่า
โอ้ดูครับมาบางถังขึ้นแล้ว
อ่าล่าสุด
อ่า
ไอ้ไหนบอกว่าเป็นตุเป็นตะเลยนะ
ซ้ายขวา
ยังอยู่
อะไรยังไม่ผ่านครับมาขยับกลับมาใหม่ครับมาดูว่าไอ้ไอ้เคเนี่ยจะงับหมูเข้าหรือเปล่า
รอ เอาละครับออกซ้ายย้ายมาใหม่ครับอารันนัดเฮ้ยเกือบไป
เฮ้ย แล้วจุดนี้ครับมาที่นี่แหละครับมาละกมลละกมลมานัดแล้วจุดนี้บิดซ้ายบิดขวาเจอกับไอ้เคน
อ่า เฮ้ย เฮ้ย
แล้วจุดนี้เฮ้ยมึงเก่งไหม
เฮ้ย ยัดแค่
แล้วก็
เรียบ
แล้วก็
เรียบ
แล้วก็
ยังอยู
โอ้โหดูครับมาเจอเอสมุนโดกวาดลานวัดเข้าให้อยากจับกลับมาใหม่ครับมาเจอความเร็วหมูเถื่อนแต่ว่าเหลี่ยมนี้ดีกว่าสำหรับเทพนมผมสีหน้าให้มาที่บนมานัดแล้วก็ใส่ซ้าย
่ เรียบเรียบโก เอาแท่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 ฮับปถึงถึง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 แท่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 ปถึงถึงฮับปถึงถึงฮับปถึงถึงฮับปถึงถึง
แท่ดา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  ฮัทแท่ดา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  เฮ้
ขอเสนอคำว่า
ย ว่า
ฉีก
ทุก
ความ
มัน
มัน
และคนที่อาฉีดบอลมานั้นไว้บอกได้คำเดียวเลยว่า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับสมศักดิ์ศรีคู่ชิงชนะเลิศในปีนี้ละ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 เหลือเกิน
เอาละเว้ยเอาละวาครับนี่แหละครับไอเคเริ่มชะงับหมูฮะมีเมียหนึ่งคน
ตา หนวดน้องหน้ามน
คนนั้น
ไม่
คนนั้น
จะมาแล้ว
อ่าแล้วจุดนี้ตัดได้โต้กลับมาไม่รอช้าหวานสวัสดิ์กันทะโล
เอา กีกี้กีกี้กีกี้อ่า
กิกี้กิกี้มันเป็นสกอย
ไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตนะ
ผู้ปามสเกิร์ต ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
กีกี้เต้นนี่เต้นกีกี้เต้น
ฮัท ฮัท
ดูไม่ดูดูไม่ดูดูมีสไตล์
เดี๋ยวไม่เดือเดี๋ยวไม่สตายอย่าเก็บ
เดี๋ยวมันกว่ารายการคู่ชิงเงินล้านอีกนะ
อ่าฮะ
เอาละครับปาดมาใส่ขวา
ปัง
หลุดออกเฮ้ยหุย เจนั่นน่าจะห้อยนางกวักแน่เลยนายครับ
โอ้โห โอ้โหอยากจะตรวจสารเสียเหลือเกิน
ขอตรวจนักกีฬาเบอร์เก้าของสีดำหน่อยได้ไหมครับนาย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ใครเห็นก็ว่าเข้า
ใครเข้าก็ว่าเห็น
สิ่งที่เห็นมักจะไม่ใช่
และสิ่งที่ใช่อ่ะ
มักจะยังมองไม่เห็นนะจ๊ะเมียนะ
อะฮึ อะฮึไปแล้วนะโจ้
แล้วก็ยกยาวมาตรงนี้เคลียร์
เคีย
แล้วถ้าบอลหลุดไปในป่าปามใครจะไปเก็บแล้ววะน่ะ
แล้วก็
ผู้สินไม่รีรอไม่รอช้า
ยกธงขาว
บอกว่า
ทั้งสองทีมไม่มีใครเก่งกว่าใครครับ
เอาไปถึงไหนเนาะ
นี่แหละครับมาต้องตัดสินด้วยดีกากันอีกแล้ว
หาจุดโทษอีกแล้ว
แต่เป็นจุดโทษที่สมศักดิ์สมศรีเลยทีเดียว
เอาละครับพี่น้องครับนี่แหละครับมาคู่ชิงในปีนี้ครับมาพาบอลมาสองวันคุณบอล
อ่าฮะพร้อมแล้ว
ชมครับ เลือก
โอ้โห
โอ้โห
ลอย ถือว่าลูกนี้เนี่ย
เป็นไง
ยิงดีมากๆ
โคตรนิ่งครับอดีตผู้เล่นจาก FootballThailand ลีก
โอ้โหแล้วก็อดีตนักกีฬาส่งผู้เล่นหมายเลขสิบเก้า
มาลุด
ธงชัย
ลงไปเป็นคนแรกครับจะดวลกับธนาอนนท์นัท
อ่าฮะ
ยิงเข้า
เพื่อ
ตีเสมอครับ
ยิงเข้า
เพื่อ
เท่ากันครับ
พร้อมแล้ว
ชมครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียแล้ว
เฮียแล้วจิ๋ม
เอาละครับมาตอนนี้สจลูกเคพลิกสถานการณ์มาได้ขึ้นนำแบบได้เปรียบแบบเล็กน้อยเล็กน้อย
ยังยังมันยังไม่จบ
ยังไม่จบจ้า
เราจะมาดูคนที่สองของสจลูกเคกันก่อน
ยังมีดวงอยู
จานะจานะ
่ จ๋า
กูเห็นปุ่มมิชิโน่ลอยออกมาสองปุ่ม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนั่นมัน made in อะไรวะ
หัดซื้อของแท้ใช้บ้างนะจีมิซุโน่
เหลือเชื่อ
โอ้โห
ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับยิงเข้า
ครับ เพื่อ
ต่อลมหายใจ
ยิงเข้า
เพื่ออยู่ต่อ
พับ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 พร้อมแล้ว ชมครับ
ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ซึบอาจารย์ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่ซึบอา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
อา
เน่
อา
เน่
อา อีวันนี้แหละที่กูรอ
เนี่ย
อีดอก
นี่แหละครับมากีกี
สวัส
กันทะเล
ดีอีดอก
กูรอช็อตนี้มาทั้งวันเลย
กูรอมาสองวันแล้ว
แล้วมาดูคนสุดท้าย
ถ้าเขายิงเข้า
ของทางด้านสจลูกแล้วก็ลูกแค่
เขาจะพาทีม
เป็นแชมป์ส่งผู้เล่นหมายเลขสิบ มนมนัสภาพอินทรีย์
ยิงเข้า
เพื่อเป็นแชมป์
ยิงเข้า
เพื่อบันทึกประวัติศาสตร์คว้าเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทในค่ำคืนนี้
ดวลกับผู้รักษาประตูเอ็กกิติกรคนซื่อ
พร้อมแล้ว
ชม และเรียบร้อย
แชมเปี้ยนในปีนี้ต่อไปของสโมสร
สจลูกเค
และวันนี้พวกเราครับทีมงานเทิร์นโปรมีเดียครับทีมงานคนกระเสียงกับผม จานัทสายบันเทิง
และกับผมบอลอาทีบีครับ
นี่แหละครับวาจาใดไม่สุภาพการกระทำใดไม่ดีขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในปีหน้าขอกล่าวคำว่า
ฝันดี
ลาตรี
สวัส
สวัสด
ดีคีรั
ครับ
บ